สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนอีกเช่นเคยนะครับช่องที่ให้ความรู้เนื้อหาสาระเกี่ยวกับที่ดินนะครับวันนี้ก็มีข่าวสารมาฝากกันนะครับสำหรับ คำถามใต้คลิปวิดีโอก็จะมาตอบอีกเช่นเคยนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวสารมาฝากกันคือ ที่ดินภบทห้า นะครับแล้วก็สปก นะครับแล้วก็คทชจะเข้ามาจัด ในที่ดินประเภทไหนได้นะครับมาเรามาฟังเนื้อหากันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้หนุ่มหน้ามนด้วยนะครับ หลายๆคนยังไม่เข้าใจคำว่าที่ดินภบทห้า นะครับฟังชัดๆนะครับ ผมก็พูดมาหลายคลิปวิดีโอแล้วนะครับก็ยังมีคำถามเดิมๆนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรยินดีที่จะทำคลิปตอบอีกสักครั้งนะครับ มันก็คือเป็นที่ดินที่เราชาวพี่น้องทุกคนประชาชนทุกคนที่ เข้าไปจับจอง ไม่รู้แหละว่าจะมีที่ดินที่ดอนอยู่ที่อื่นหรือเปล่าเป็นคนร่ำคนรวยหรือเปล่าหรือเป็นคนจนนะครับ แต่เข้าไปจับจองในพื้นที่ ที่มันเป็นป่าสมัยก่อนนะครับ ไปแผ้วถางเอา เข้าไปอยู่อาศัย นะครับด้วยวิสาสะ พูดกันง่ายๆแบบชาวบงชาวบ้านครับก็คือ เข้าไปทำไปบุกรุก ที่หลวงนั่นแหละครับเพราะว่าที่ดินภบทห้ามันไม่มี อะไรเลย นะครับ ก็เลยมีประกาศจาก อบต.หรือสำนักงานเทศบาลองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นให้ไปเสียตรงนี้แหละครับให้ไปเสียภาษีตรงนี้แหละประชาชนจึงเกิดความเข้าใจผิดคิดเองเออเองนะครับ <laughs> ว่า ตัวเองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ มันก็เป็นเพียงแค่ส่วน องค์ประกอบอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือการเสียภาษี มันเป็นใบเสียภาษีคือใบภบทห้ามันไม่ใช่ใบแสดงกรรมสิทธิ์ที่กรมที่ดินออกให้มันเป็นเพียงแค่ ทางเทศบาลหรือ ส่วนท้องถิ่นออกให้เพื่อให้รู้ว่าคุณได้เสียภาษีในที่ดินที่ คุณเข้าไปทำประโยชน์อยู่ นะครับภายหลังมาจึงได้ยกเลิกนะครับแล้วก็กลายร่างเป็นพดสครับก็คือภาษีและสิ่งปลูกสร้าง นะจึงมีวัฒนาการมาเพราะหลายคนเข้าใจผิดว่าตัวเองมีกรรมสิทธิ์นะครับไม่ใช่นะครับ ที่ดินภบทห้ามันสามารถแฝงตัวอยู่ ได้ทุก ที่ หมายความว่าอย่างไรอาจารย์ได้ทุกที่มันคืออะไร ทุกที่หมายความว่ามันอยู่ในเขตของปฏิรูปก็ได้นะครับปฏิรูปคือสปกไงครับ มันอยู่ในเขตพื้นที่ของป่าไม้ก็ได้อยู่ในเขตของทหาร ก็ได้ทุ่งเลี้ยงสัตว์ก็ได้บ่อบาดาลก็ได้ นะครับ ทั้งหลายทั้งปวง หรือป่าสงวนก็ได้นั่นคือภบทห้า นะครับมันแฝงตัวอยู่แล้วขึ้นอยู่ที่ว่าหน่วยงานไหนจะจัดการนะครับหากไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ผมเอ่ยมาก็เป็นทางกรมที่ดินจัดการท่านก็สามารถเข้าร่วมโครงการเดินสำรวจเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามผ่านไป แล้วก็รอนะครับรอโครงการเดินสำรวจเข้าไปสำรวจท่านต้องมีแนวระวางก่อน นะครับแนวระวางก็คงไปหากันเอาเองนะครับอันนี้ผมจะไม่พูดถึง นะถึงจะเดินสำรวจได้แต่ถ้าไม่แต่ถ้าเป็นที่ดินที่ผมเอ่ยมาทั้งหมดที่ต้องห้ามออกโฉนด โครงการเดินสำรวจก็ไม่เข้าครับ นี่คือที่ดินภบทห้ามันแฝงตัวอยู่ทุกที่ นะครับ ใครที่รู้ว่าอยู่หน่วยงานไหนก็ให้หน่วยงานจัดการหากจัดการไม่ได้ก็ต้องอาศัยคทช.ยังไงก็ได้ครับขอให้พี่น้อง มีที่ทำกินฟังคำนี้ผมพูดไว้นะฟังคำผมพูดไว้ คุณจะได้ที่ดินมาแบบไหนก็ช่าง คุณโปรดดีใจเถิด ที่คุณมีที่อยู่อาศัยและที่ทำกิน ให้คทช.เข้าไปจัด ก็ได้ไม่ต้องมีคัดค้านหรอกครับ คัดค้านไว้เพื่อ ไม่มีประโยชน์นะครับ หรืออยู่ในหน่วยงานของสปก.เขตปฏิรูปที่ดินคุณก็ไปยื่นที่สปก.จังหวัด นะครับให้สปก.เป็นผู้ดำเนินการ นะครับแบ่งสรรปันส่วนให้คุณหรืออยู่ในหน่วยงานของนิคมอุตสาหกรรมหรือนิคมสร้างตน หรือนิคมเกษตรและสหกรณ์ นะครับกศนห้าอย่างเงี้ย สิ่งเหล่านี้มันออกโฉนดไม่ได้คุณก็ไปขอสมัครขึ้นเป็นนคหนึ่งนะครับทำกินไปจนได้นคสาม นะครับทำประโยชน์ไปอีกห้าปีก็ออกโฉนดติดหลังแดงห้าปีอีกห้าปีหลุดคุณจำหน่ายจ่ายแจกได้ เห็นไหมครับทุกอย่างมันมีขั้นมีตอนหมดแต่สปก.หมดสิทธิ์นะครับหากเป็นสปก.แล้วคุณไม่สามารถจำหน่ายจ่ายแจกไม่สามารถซื้อขายหรือโอนให้ใครได้เว้นแต่ ตกทอดทางทายาทและมรดกซึ่งหนึ่งในนั้นมีบุตรบุญธรรมที่จดทะเบียนกับเรา สิบปีขึ้นไปก็สามารถโอนให้ได้เหมือนกัน นะครับ นี่คือความเป็นมาของภบทห้านะครับ ขนาดภบทห้ายังยาวขนาดนี้แล้วนะครับอ่ะทีนี้ เอาผมจะตอบคำว่าซื้อขายได้ไหม จริงๆภบทห้ามันไม่มีกฎห้ามนะครับ ใครลองคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอผมครับ เขาเขียนไว้ว่าห้ามซื้อขายแต่มันไม่ใช่กฎหมาย มันเป็นเพียงการเขียน บังคับ นะครับมันไม่ใช่กฎหมายเป็นการซื้อขายได้โดยการ เปลี่ยนสิทธิการครอบครอง นะคุณมีพื้นที่ภบทห้าสักสี่สิบไร่อย่างเงี้ยครับคุณให้นางเขียวนางแดงนายกนายขอเข้าไปก็แบ่งกันคนละสิบไร่ก็ทำรั้วกั้น อาณาเขต ปลูกบ้านสร้างเรือนใส่อันเนี้ยผมจะบอกว่าปลูกบ้านเนี่ย ทำได้ไหมทำได้นะครับ ฝากไปถึงท่านองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับอบตทั่วประเทศนะครับโปรดฟัง นะครับมีชาวบงชาวบ้านเข้าไปขอความช่วยเหลือ นะครับขอแบบแปลนการสร้างเนี่ย ดูให้ดีๆนะครับก่อนที่จะไปว่าให้ชาวบ้านว่ามันสร้างไม่ได้ มันสร้างได้ ท่านไปดูข้อกฎหมายนะครับ แล้วอย่าเอาอาคารและสิ่งปลูกสร้าง มาเชื่อมกันมันคนละอย่างครับ และนี่คือชาววงชาวบ้านที่เขาต้องการสร้างที่อยู่อาศัยเพื่อจะขอประปาไฟฟ้าใช้ มีบ้านเลขที่ นะผมฝากไปหน่อยแล้วไม่ต้องไปเรียกเก็บเงินเก็บทองกับเขา นะครับมีคนมาร้องเรียนผมเยอะเลยผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงผมก็ได้แต่ให้ไปที่ศูนย์ดำรงธรรม ที่อำเภอต่างๆนะครับปัจจุบันนี้ศูนย์ดำรงธรรมมีกระจายทั่วทุกอำเภอใน ทุกจังหวัดของประเทศไทย นะครับฝากไว้ด้วยนะผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต ฝากพิจารณาตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับอ่ะทีนี้ ถึงไหนกันแล้ว <laughs> ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงทำได้หมดครับ ยกเว้นสปกอ่ะสปกนี่ห้ามซื้อขายนี่ผมพูดไปแล้ว ทีนี้เรามาดูที่ดิน คตชจัดให้ ถ้าคตชจัดให้น่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คตชจัดให้น่ะมันก็จะเข้าข่ายคล้ายๆกับสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เพราะคตชเป็นบิดาแห่งการจัดที่ดินอยู่แล้วนะครับ นะครับตอนนี้ก็พยายามเอาเข้าสหกรณ์การเกษตร ไอ้ธกส ก็สหกรณ์การเกษตร ผมยังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเกาะติดสถานการณ์ก่อนว่า ท่านท่านเอาเข้าหรือยังนะครับก็สปกเอาเข้าที่ธกสได้นะครับบางพื้นที่นะ ก็บางพื้นที่ก็ยังนะเพราะยังคาบเกี่ยวกัน อย่างที่ผมนำเรียนไปเมื่อคลิปก่อนๆนะครับ พอคอทชจัดปุ๊บ ก็จะตกทอดทางทายาทซื้อขายไม่ได้เช่นเดียวกันครับคอทชนี้หลายคนก็ยังงงนะไปดูคลิปเก่าผมนะหมายความว่าอย่างไร นะครับ บิดาแห่งการจัดเลยแหละครับจัดได้ทุกที่ที่ไหนที่รัฐ ที่ว่าจัดไม่ได้คอทช ยื่นมือเข้าไปจัดได้หมดทุกที่นะครับไม่ว่าจะเป็น จัดในเขตปฏิรูปก็ได้ เขตทหารทหารเขตป่าไม้เขตป่าสงวนคอทชจัดได้หมดครับขอให้เป็นที่ดินของรัฐ นะครับ สำนักงานคณะกรรมการที่ดินแห่งชาตินะครับ ตัวเต็มๆนะครับสำนักงานคณะกรรมการที่ดินแห่งชาตินั่นคือคอทช นะ ไม่ต้องไปคัดค้านหรอกครับก็จัดจัดไป <laughs> ทีนี้ เรามาดู ที่ดินสทกกันบ้างหลายคนยังงงนะอะไรมันมีกกททงงเนี่ยสทกนะครับสทกมันก็คือที่ดิน ที่รัฐให้การรับรองสิทธิ์ก็คือสิทธิการทำกินก็ตรงตัวตรงตัวอยู่แล้วครับขอโทษที่ลิ้นมันพันกัน <laughs> สิทธิการทำกินสทกนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นอยู่ในเขตของป่าไม้นะครับผมได้ทำคลิปผ่านไปแล้วคลิปหนึ่ง อันนี้มาตอกเสาเข็มให้ นะครับ ห้ามขยายเพิ่มท่านจะได้คุดแดงออกมานะครับไม่ใช่โฉนดนะ โฉนดและนสสี่อันนั้นกรรมสิทธิ์ของเราแต่เนี่ยคุดแดงเป็นสทกก็คือสิทธิการทำกิน นะครับตั้งแต่บรรพบุรุษเรา ห้ามไปแผ้วถางเพิ่มเด็ดขาดนอกเหนือจากอาณาเขตที่เขาได้ รังวัดไว้ให้เราแล้วออก เป็นหนังสือสำคัญ ให้เราเขียนว่าสทกแล้วเป็นคุดแดง นะครับถ้าขยายเพิ่มมีโอกาสติดคุกติดตารางนะครับเพราะว่าเป็นที่ดิน อยู่ในเขตของป่า นะครับ ให้ทำกินแค่นั้นท่านก็อยู่แค่นั้นแหละครับดีแล้วมีที่ทำกินก็พยายามปลูกพืชเศรษฐกิจ นะส่งออกค้าขายหรือปลูกข้าวปลูกน้ำ ทำยังไงก็ได้ให้ มันใช้ที่ดินอย่างเต็มรูปแบบไม่ได้ปล่อยให้รกร้างว่างเปล่าหากจับได้นะครับมีโอกาสถูกเวนคืน นะ ฝากไว้ด้วยนะครับที่ดินสทกมันก็ไม่ต่างอะไร กับ มันดีกว่าภบทห้าอยู่นะ <laughs> นะครับ แล้วที่ดินสทกเนี่ย ตามกฎของสทกเนี่ย เขาเขียนไว้ตัวเบลอเลยนะครับที่กรมป่าไม้ ห้ามซื้อขาย นะ แต่ ในหลัก <laughs> ในหลักอีกหลักหนึ่งนะครับของกฤษฎีกานะครับ ประกาศไว้นะครับ ไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับเป็นข้อยกเว้นด้วย ผมก็ยังงงๆอยู่ นะ พี่น้องต้องเข้าใจระหว่าง การเขียนประกาศ กับกฎหมาย ร่างกฎหมายกับประกาศมันต่างกันนะครับประกาศไว้ตามสำนักงานตามหน่วยงานต่างๆแต่ถ้าเป็นกฎหมายตามพระราชบัญญัติเนี่ยมันอีกแบบหนึ่งนะครับ นะครับมีฎีกามารับรองนะครับการซื้อขายที่ดินสทกหรือสิทธิการทำกิน ไม่ได้เป็นโมฆะแต่อย่างใดนะครับ นะครับฟังไว้นะครับแล้วก็ถ้ามีการมาเรียกเก็บเงินเก็บทอง จากกรมป่าไม้จากหน่วยงานรัฐ ที่ เขาอ้างว่ามีสิทธิ์เก็บ ไม่มีสิทธิ์นะครับฝากไปถึงกรมป่าไม้ทั่วประเทศเลย ที่ท่านจะไปเก็บนะ เงินเก็บทองกับชาวบ้าน ที่เป็นที่สตกเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของหน่วยงานท่านไม่ใช่พื้นที่ของท่านนะครับ หน่วยงานท่านนะครับเป็นหน่วยงานท่าน ท่านไม่ต้องไปเก็บชาวบ้านเขาทำงานหลังกดหลังแข็ง นะไปเก็บทำไมเก็บไม่ได้ครับเสียแค่ภาษีและสิ่งปลูกสร้างไม่ถึงสิบล้านภาษีก็ถูกยกเว้นอยู่แล้วครับ สิบล้านวงเล็บห้าสิบล้านด้วยซ้ำ นะครับ โอเคนะครับพูดแล้วพูดเรื่องนี้มาผมทีไรผม ร้องเรียนผมมาเยอะแยะเลยมาเก็บเงินเก็บทอง นะครับปลูกมันกว่าจะถอนได้แต่ละหัวใช้เวลาเป็นปีๆนะครับกว่าจะ ฟื้นตัวได้ประชาชน นะ พี่ที่ทำกินอยู่ในพื้นที่พวกนี้ก็ทำไปเถอะครับทำไปเรื่อยๆนะครับอย่าไปแผ้วถางเพิ่มอย่าไปบุกรุกแค่นี้เราก็มีสิทธิการทำประโยชน์เต็มรูปแบบแล้วนะครับ ฝากไว้นะครับเวลามันจะยาวเกินไปเดี๋ยววันหน้าผมจะมาทำคลิป ตัวเด็ดๆให้นะครับ อย่าลืมกดติดตามผมไว้นะครับรับรองไม่ผิดหวังโดยเฉพาะโครงการเกี่ยวกับภาครัฐผมจะมีออกมาเรื่อยๆครับก็ติดอยู่ตอนนี้นะครับโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลตอนนี้ก็มีโอกาสนะครับที่จะได้เป็นนายก สูงสุดแล้วแหละ นะผมก็จะรอลุ้นนะครับแล้วเพื่อไทยด้วยที่ประกาศไว้ก่อนวันเลือกตั้ง ชูนโยบายหาเสียงตอนนั้นก็คือทำอะไรครับจำได้ไหม ประกาศว่า จะ ทำให้สปก.เป็นโฉนดนะครับ ผมจะรอดูสวัสดีครับ